วรงค์ฟุ้ง ประชาชนเบื่อหน่าย รำคาญรัฐบาล วรงค์ เดชกิจวิกรม ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังต่อไปนี้ แฮชแท็ก ปฏิรูปแบบปฏิวัติ หลังจากได้ติดตามพฤติกรรมของสามนิ้ว ประกอบกับแนวคิดของนายปิยบุตร ที่ประกาศแนวทาง ปฏิรูปแบบปฏิวัติ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เราจะเห็นแนวทางที่เขาทำ หนึ่ง ปลุกระดม ลูกหลานประชาชน นิสิตนักศึกษา สร้างความเกลียดชัง หยาบ ถ่อย ก้าวร้าว ข้อมูลเท็จ และอุปโลกแกนนำขึ้นมาชุดหนึ่ง ใช้ชื่อองค์กร พ่วงมหาวิทยาลัย เพื่อให้น่าเชื่อถือ ให้ดำเนินตามสคริปต์ที่กำหนด คนที่จะมาเป็นแกนนำต้องไม่ครบองค์ ประกอบหลักความคิดหรือเพี้ยนหน่อยๆ สอง จัดชุมนุมอย่างต่อเนื่องในรูปแบบต่างๆ เช่น แฟลชม็อบ คาร์ม็อบ เตรียมอุปกรณ์ที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ เผา เพื่อยั่วยุให้เกิดความรุนแรง และใช้สื่อในเครือข่าย หาภาพมาปั่น กระแสว่าฝ่ายตนถูกใช้ความรุนแรง และที่สำคัญไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ม็อบจะต้องพูดเสมอว่า ชุมนุมโดยสันติ ต้องการประชาธิปไตย ขับไล่ทศราช สาม รูปแบบการสั่งการม็อบจะไม่ใช้ผู้นำจริง แต่สั่งการผ่านทางเพจหลายๆเพจ และไปปั่นกระแสโซเชียล โดยให้แกนนำหลักพรรคการเมืองบางพรรคทำตัวคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ไม่ต้องออกหน้า สี่ ใช้แผนการจะใช้ความรุนแรงเพื่อให้เกิด